ไม่รู้จะเหมือนคนไทยหรือเปล่า คนญี่ปุ่นทุกวันนี้แต่งงานกันแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ เปลี่ยนนิสัยฮะ เสื้อผ้าไม่ซักวันต่อวัน เก็บไว้7วันแล้วค่อยไปซัก แถมไปซักร้านสะดวกหยอดเหรียญ กลายเป็นว่าธุรกิจร้านซักผ้าหยอดเหรียญในญี่ปุ่นโตตั้ง 40% นะครับ ถามท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะ เรื่องนี้น่าสนใจนะ ระหว่างเก็บเงินเพื่อซื้อเครื่องซักผ้ากับจ้างคนใช้ ท่านผู้ชมจะเลือกแบบไหนนะครับโทเซนะฮะ โทเซเนี่ยเป็นธุรกิจจัดจำหน่ายเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญชื่อดังในประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาก็เข้าใจทำนะฮะ คือเขาก็ไปเก็บไอ้สถิติของธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ แล้วก็สะท้อนกลับไปเห็นพฤติกรรมของคนญี่ปุ่นรุ่นใหม่เลยนะครับว่าใครบอกว่าญี่ปุ่นมีระเบียบจัดต่อไปนี้อาจจะไม่ใช่นะครับ เพราะอะไรทราบไหมฮะ คือตอนนี้พฤติกรรมคนญี่ปุ่นเปลี่ยนแปลงไปเยอะ โดยเฉพาะพฤติกรรมซักผ้า <laughs> นะครับ โดยเฉพาะพฤติกรรมซักผ้าในบ้านตัวเอง ต่างจากสมัยก่อนไปเยอะเลยนะฮะ ทุกวันนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมไปเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นร้านรวงที่เปิดร้านสะดวกซักในญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันปรากฏว่านะฮะถอยหลังไป 10 ปีที่แล้วประเทศปัจจุบันเนี่ยมีร้านสะดวกซัก หรือว่าร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยขึ้นมาถึง 23,000 แห่ง 10 ปีเนี่ยเปิดธุรกิจนี้ขึ้นมาถึง 40% นะฮะ เยอะไหมฮะ เห็นไหมแล้วมันสะท้อนอะไรอย่างหนึ่งแล้วนะครับ สะท้อนว่าพฤติกรรมไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นในปัจจุบันเมื่อเทียบกับ 10 ปีที่แล้วเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าจำนวนร้านซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยมีมากกว่าร้านซักแห้ง เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่2คือปกติคนซักผ้าเสร็จถูกไหมครับ หรือว่าท่านผู้ชมมีเครื่องซักผ้าที่บ้านถูกไหมฮะ ออกมาสลัดอาจจะตากนิดนึงแล้วแต่ว่าถ้ามันแห้งแล้วเนี่ยฮะก็จัดการรีดเก็บขึ้นหิ้งถูกไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยปรากฏว่าร้านสะดวกซื้อมีมากกว่าร้านซักแห้งอีกต่างหากนะครับ และที่น่าสนใจนี่นะฮะ ไปเจอว่าคนญี่ปุ่นเคยซักผ้าแบบทุกวัน ให้ขี้เกียจสุดๆก็2วันครั้ง แต่ปรากฏตอนนี้ญี่ปุ่นจะ คนญี่ปุ่นนะกองเสื้อผ้าสะสมให้ครบ7วันหรือ1สัปดาห์ แล้วนำไปซักทั้งซักทั้งปั่นทั้งอบ และต้องขอเจอในสถานที่เดียว นี่คือพฤติกรรมคนญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้นะฮะอาจารย์ถามท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นะฮะท่านผู้ชมจะเก็บเงินเพื่อจ้างคนใช้หรือซื้อเครื่องซักผ้าส่งมา เดี๋ยวขอรู้นะอยากรู้ด้วยตรงนี้นะครับเพราะพฤติกรรมของคนญี่ปุ่นเปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยนะฮะก็เลยกลายเป็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับดูสิฮะมันกระทบไปถึงไอ้เจ้าตัวสินค้าด้วยคืออย่างพนักงานออฟฟิศญี่ปุ่นที่รายงานตามข่าวนี้นี่นะครับอายุ 25 ปีก็แสดงว่าเป็นคน Gen Z ถูกไหมฮะ คนญี่ปุ่นในคน Gen Z อายุ 25 ปีคนนี้อยู่ที่เมืองนาโกย่า แกก็ให้สัมภาษณ์นะแกบอกว่าบ้านเนี่ยนะฮะ มีเครื่องซักผ้าก็จริงนะแต่ไม่ซักไม่ใช้กับขนเอาเสื้อผ้าที่ตัวเองเนี่ยกองกันครบ7วันเนี่ยนะครับไปที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ เหตุผลอะไรทราบไหมฮะขณะที่บ้านมีเครื่องซักนะเขาบอกว่า ห้องน้ำที่บ้านเนี่ยไม่มีการออกแบบติดตั้ง ให้เครื่องซักผ้าที่มีฟังก์ชันอบผ้าด้วยในตัวอ้าว อันนี้อาจจะต้องโทษว่าซื้อผิดหรือเปล่าหรือว่าซื้อมาแล้วแต่ว่าลืมไปว่าบ้านไม่ได้ออกแบบให้มีระบบ ให้มันสามารถทำงานได้ทั้งซักและทั้งอบเนี่ยนะครับและนอกจากนี้ครับระเบียงที่บ้านก็ไม่พอที่จะตาก แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีถูกไหมครับว่าที่ดินในญี่ปุ่นก็แพงมากเหลือเกินนะฮะและส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอพาร์ตเมนต์เยอะมากเพราะฉะนั้นไอ้ระเบียงโอ้โหแล้วถ้าเก็บ7วันมันจะตากยังไงล่ะครับมันก็ไม่มีที่ตากถูกไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นปัญหาครับแล้วก็เลยตอนนี้ทำให้พฤติกรรมของคนญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นว่า ไม่ซักวันต่อวัน จากเดิมเคยขี้เกียจสุดก็คือ2วันซักกลายเป็น7วันซักและตัวเองไม่ได้ซักด้วยสิเอาไปให้ร้านสะดวกซื้อโทษร้านสะดวกซักและร้านสะดวกซักนั้นต้องมีฟังก์ชันทั้งซักทั้งอบทั้งปั่นครบและตัวเองก็ใช้ชีวิตอยู่แถวๆนั้นแหละครับปรากฏว่าร้านรวงของธุรกิจพวกร้านซักผ้าอบผ้าหยอดเหรียญเนี่ยนะฮะถึงมักจะไปเปิดใกล้ๆกับสนามกอล์ฟแหล่ง department store ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปตรงนี้แหละครับคือ สมาคมร้านซักผ้าหยอดเหรียญแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่เรียกว่าทาเคฮิโกะทาคาฮาชิเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ครอบครัวที่มีสามีและภรรยา รวมกันนะหมายถึงว่าแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะครอบครัวที่มีสามีและภรรยาทำงานนะฮะมีถึง 12.78 ล้านครัวเรือนในปีที่แล้วเพิ่มขึ้น 20% จาก 10 ปีที่แล้วแสดงว่าอะไร แต่งงานครับและแสดงว่าอะไรทั้งคู่ไปทำงาน ไม่ใช่ว่าแต่งงานแล้วปรากฏว่าถ้าเป็นธรรมเนียมเดิมญี่ปุ่นคืออะไรฮะผู้ชายทำงานผู้หญิงอยู่บ้าน แต่ว่าอันนี้คือทั้งชายทั้งหญิงทำงานรวมกัน 10 ปีผ่านมาเพิ่มขึ้น 20% หมายถึงจำนวนครัวเรือนนะครับทีนี้ครัวเรือนในกลุ่มนี้เนี่ยเอากลุ่มนี้นะฮะที่ 12.78 ล้านครัวเรือนมีทั้งสามีภรรยาไปทำงานร่วมกันเนี่ยนะฮะ มี 30% นะครับคิดเป็น 30% ที่ไปใช้บริการร้านซักผ้าหยอดเหรียญครับ และทุกวันนี้เนี่ยนะครับคนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ จะไม่ซื้อเครื่องซักผ้าแล้ว ขายไม่ได้แล้วครับจะไม่ซื้อเครื่องซักผ้าแล้วสมมุติว่ากรณีเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นคอนโดร่วมที่ใช้ ส่วนกลางร่วมกันเป็นบริการซักอบส่วนกลางเหมือนกันเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคนรุ่นใหม่ก็จะไปหาพวกอพาร์ตเมนต์คอนโดที่มีบริการส่วนกลางที่เป็นซักอบปั่น เพราะในห้องตัวเองจะไม่ซื้อเครื่องซักผ้าเข้าไปแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่นะคนญี่ปุ่นทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะจากเดิมที่ว่าเป็นคนมีระเบียบสะอาดเนียบ ต้องซักทุกวันไม่เกิน2วันแค่นั้นเองถือว่าขี้เกียจสุดกลายเป็น7วันแล้วเนี่ยนะครับถามท่านผู้ชมนะฮะถามท่านผู้ชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมซักผ้าเนี่ยนะ เอาถามกันตรงๆนะฮะตอบตรงๆไม่ต้องอายกันนะฮะ ท่านผู้ชมซักผ้านี่นะครับวันต่อวัน3วันที หรือ7วันทีส่งเลยนะครับมี3ตัวเลือกนะฮะท่านผู้ชมซักผ้าวันต่อวัน หรือ3วันทีหนึ่งหรือ7วันทีหนึ่งส่ง ถ้าใครซักแบบวันต่อวันนะพิมพ์มาเลยครับวันต่อวันถ้าใครคิดว่า3วันซักทีพิมพ์เลข3ถ้าใครคิดว่า7วันซักที นะพิมพ์เลข7ส่งมาเลยครับอยากรู้ครับนะว่าท่านผู้ชมใช้เวลานะฮะกว่าจะซักผ้ากันทีเนี่ยใช้เวลากี่วันส่งมาเลยนะฮะไม่ต้องอายไม่ต้องเกรงใจกันเลยนะฮะอยากรู้นะครับว่าจะเหมือนอย่างที่คนญี่ปุ่นก็เป็นหรือเปล่านะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนมีความรู้สึกมีเขาเรียกอะไรฮะมุมมองต่อคนญี่ปุ่นบอกโอ้เนียบนะสะอาดหมดจดนะทุกอย่างต้องใหม่กิ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ข่าวนี้บอกชัดเจนเลยนะครับว่านี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนไปสำหรับชาวญี่ปุ่นจริงๆนะครับแล้วรู้ไหมสมัยก่อนคนญี่ปุ่นเนี่ยต้องเรียกว่ายุค baby boomer ก็ได้นี่นะครับ เมื่อปี 1950 เนี่ย74 ปีที่แล้วสิ่งที่ถือว่าเป็นของที่ต้องมีในบ้านของในฝัน เป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ ในบ้านต้องมีอยู่3อย่างนะฮะสำหรับเมื่อ74 ปีที่ผ่านมานะคืออะไรทราบไหม 1. โทรทัศน์ 2. ตู้เย็น 3. เครื่องซักผ้าแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า โทรทัศน์ ก็แทบจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องการในอดีตเหมือน3สิ่งนี้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าอะไรฮะคุณมีสมาร์ทโฟนคุณไม่เคยดูทีวีนะฮะ 2. เครื่องซักผ้าพอมาเจอข่าวนี้เห็นไหมฮะเครื่องซักผ้าในญี่ปุ่นทุกวันนี้ขายเข้าบ้านเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะไม่มีคนซื้อเลยเพราะว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างนี้ตอนนี้เหลืออยู่อย่างเดียวตู้เย็นเพราะยังไม่รู้เลยครับว่าอะไรจะมาแทนตู้เย็นได้นะครับงั้น3สิ่งเนี่ยเคยเป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นในสมัยดั้งเดิมอดีตหรือรุ่น baby boomer บอกว่าถ้าจะมีบ้านหลังหนึ่งนะ หรือจะมีที่ซุกหัวนอนเนี่ยนะ3สิ่งนี้ต้องมีอยู่ในบ้านเครื่องซักผ้า โทรทัศน์และตู้เย็นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟังครับเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเศรษฐกิจเปลี่ยนผลกระทบจากเศรษฐกิจเปลี่ยนทุกอย่างมันก็เลยกระทบเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับงั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมเนี่ยซักผ้าเนี่ยนะฮะวันต่อวัน หรือ3วันทีหรือ7วันทีนะครับเลือกได้นะฮะใน3ตัวเลือกส่งมาเลยนะฮะไม่ต้องอายไม่ต้องเกรงใจกันครับนะฮะพฤติกรรมทุกวันนี้เราเปลี่ยนกันไปเยอะแล้วนะครับอยากรู้กันนะฮะ